โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเป็นคนไม่รู้ไอ้หน่อยเหน่เว้ยน้องไอ้เหี้ยกูเดินมาเช็ค กูได้ยิน
เออ
เข้าไปได้
Heaven.
เออลงมาล่างล่างแล้ว ไปไหน ตี เข้าไปเลยสโมกไปละ ตัดอีกลูกหนึ่ง ไปเคลียร์ละ
ที่ปรึกษากับอาจารย์หญิง
ไม่อยากเป็นที่ปรึกษา ได้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหไม่มีใครที่ถูก ปึ๊บ โอ้โหหมดลงว่าโดนฮะ ไปตัวท้าย แอมเบอร์เฟรเวอร์เดี๋ยวได้แล้ว ไป ปิดแบ็กไซด์กับเอ่อข้างบนให้ โอ้โหไม่มีใครเช็คแตกหมด ซ้ายมือมันก็มี ซ้ายมือใกล้ ฟินิกซ์ซ้ายมือใกล้ เออ
เอ็ด
อื้อหือ
เอีย ไหนกูลองดันดิ
นั่นน่ะพ่อ
นี่ไงดิ ถึงอยาก
แล้วทำไมมึงยิงได้วะไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้เหี้ยนี่สัตว์เจอกู
ขอดูหน่อย
ดิ้งเลย
จานของเม็ดเดียวจานจานของเม็ดเดียว
แล้วให้เลยหนึ่งแม็ก
เอา ออนเร็วออนซ้ายมือเร็ว
เลน่า
ซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่งอาจารย์ซ้ายซ้ายซ้าย
สโมกฟรีให้
เฮ้ย
สวยไปรัชชิงคอไซเลยทุกคน everyone ระวังไซส์ใกล้นะ ปิดข้างบนแน่เข้าเลย ปล่อยข้างหลังดันไป
อ่า Cypher อยู่ A ช่วยด้วย
ในใน drop drop ไอ้ดิ drop ตัวนึง อ่ะ อยู่ในเออไอ้เหี้ยโดนสเปรย์พี่พอดี
พูดข้างบนไหม เดี๋ยวผมเล่นให้ก่อน
สี่สิบ Chamber อยู่ตรง
แอบเลยแอบเลยแอบแอบเลย เล่นอยู่ลองอยู่ลองอยู่
สวยสแตร์อุ้ยเจ็บอ่ะ
อุ้ย
อ่าเอาจริงมันก็ชนะง่ายเกินอ่ะ
เย้เย้เย้
เออ
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย น่าดูบ้านมันเฮ้ยข้างหลังหลัง โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้อ่ะไอ้ดิ้งอ่ะ
ละ
หนึ่ง
เมน
ในซ้าย
ข้างนอกเฮ้ย เฮ้ย
เจ็ดโล
เข้าไปแล้วเหรอ อุ้ยโอ้โหเหี้ยไม่ตาย
ปืนแตก
เอว
อายุโน
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยเอา หลังบนหัวพี่ตัว หมดยังหมดแล้วปะ หมดแล้วล่ะ
ไม่มี โอ้ย ไอ้เหี้ยติดสโลว์ไม่
ไม่ได้ไปละ
เหี้ยกูเห็นปืนมึงเล็งซ้ายอยู่อีกอะ
ละ โอ้ มันเป็น
โอ้ยมึงจะโยนให้กูทำเหี้ยอะไรขนาดนั้น
ไปละ โอ้
เจ็ดสิบไอ้เหี้ย
โลนี่คนที่
เอ้ยเอาเลยหน้าเลยหน้าระเบิดอยู่ที่มึงนะเลยนะ
เข้าไปแล้วเหรอ มันมันอยู่ไหน
หน้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยอยู่นี่
บอกดูว่ามันเอาของคืนไอ้เหี้ยแล้วกูก็กดแล้วกูก็ยุด เธอระวังนะ ไม่มีว่ะ
เอเอเอ
เขาหนาวอ่ะตอนเนี้ย เออ เจ็ตตึงจัด
ไอ้เหี้ยกูโดนสอง กูงานไม่เห็น
แชมเบอร์แม่งอยู่ตรงนั้นแหละ กูมากูมา เฮ้ยเจ็ดว่ะเจ็ดว่ะไอ้เหี้ย
ฟินิกอะ ข้างบน
นั่นไงแชมเบอร์ เฮ้ย เฮ้ยเจ็ดไปแล้วจุบจับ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  ไอ้เหี้ยเอ้าทำไมกูโดนขวา โอ้ยไอ้เหี้ยกูสะดุ้ง นั่นแหละในรูนั่นแหละมึงเออ อยู่นั่นน่ะสองตัว กูกูกูเออ
ติดติด
เฮ้ยมีคนมาอ้าว
ร้อยสามสิบเลยน่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
อืมรู้แล้วว่ามึงอยู่ไหน
อืม
สวย
ไปไปบีไหมบีไหม
อืมย้ายปะไปดีไหมอืม
ว้ายมีคนมา
โอ้โหไอ้เหี้ยมาใกล้แล้วนี่หว่าใครอ่ะ ดิ้งเยอะนะ
โอ้ยหลัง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 กู ใน site นั่นแหละใน site นั่นแหละ
สวย ไอ้เหี้ย ขอโทษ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 เข้ามาแล้ว สวย
เออ
น้องไซเฟอร์
แต่อันนี้สเปรย์มีสามห้องไง
โดนโดนโดนสวย
ต้องเกิ้งกูไม่ได้ใช้เลย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร
กู
อะไรอ่ะ
ประตูมาประตูมาประตูมาไอ้เหี้ยใครอยู่ประตูน่ะ
กูไม่ได้อยู่
ดิ้งดิ้งอยู่ดิ้งอยู่ อุ้ยมาดิ้งจัดการดิ้ง
โอ๊ย แถบแถบแถบกูแถบแถบ
ดิ้ง ดิ้ง สองตัวเลยสองตัวเลยไว้ไว้อีกตัวหนึง
ไปแล้วกูไปแล้ว
คนที่ใครเนี่ย คนที่ใคร
มาได้ไงอ่ะ มีลูกซอง ลูกซองแตกก็เหรอ
เดี๋ยวสุดท้ายตัวตัวสุดท้ายอ่ะ เออมึงมองต่อไปไหม
เออกูมองอยู่
มาโดนแถบโดนแถบฟาร์มฟาร์ม
เออกูจัดแล้ว
ตัวนึงอยู่กับดิ้งตัวสวย สวยยิงเลยเพื่อนมึงคิดมากนะ เอเข้าแล้วเข้าแล้วทีทีสามตัว สองตัว สามตัวครบในไซส์
ตัวเดียวเห็นตัวเดียว โอ้ย ผมเห็นตัวเดียวจริงๆนะแต่ผม ตัว ก็มันยิงผมตัวเดียว
แล้วทีนี้พอเทสปุ๊บเขาก็บอกว่าเออส่งคลิปไอ้กล้องรับตัวอย่างมาให้กูไปเรียนเรียน
แย่มากแย่มากแต่แต่ว่ามีก็ไม่ได้เล่นนะ บอมมึงรับคนอยู่ มันออกไปแล้วไปแล้ว
มีเอง I am
ครับผม
โหลดเสร็จเดี๋ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวเข้ามาแล้วกัน
ไม่ได้เล่นแล้ว
กลัว
กูกูปล่อยอะไรออกไป
เอ้ยโอ้เลยอะ
เฮ้ยอันนี้ก็บูลลี่หนักเกินใช่ไหมชม
สกายผมเห็น
ไม่ได้หนักเลย
เจอท่าแท้คนนะนะจริง
เป็นอะไรล่ะเลน่า
ดิดดิดอะไรเนี่ยตอนนี้
ทิศเป็นเอเหรอ
ชัดเลย
ถ้าส่งส่วนนี้คนในนี้ได้บุญไหม
ลายมือ
ไม่ได้ได้เปล่าเนี่ย
เก็บกระปุกเลย
อ๋อกูไล่ผี
เหี้ย
โอ้ตายแล้วทุกคนอ๋อกูตายก่อนแน่เลย
ดี
สวยสวยสวยไปละเก็บละปืนฟรี
มันเอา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 รออาจารย์ เออ
เออ
แล้ว
คนไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
โอเค
เข้าไปหมดแล้ว โตมาก นัดเดียวนัดเดียว อู้
อุ้ยอุ้ย
โลมากโลมากอู้
แอบเหี้ยอะไรอยู่ตรงเนี้ย เออ แดดร้อนร้อน
พี่อาจารย์
นกมุงไข่ดอก
ยังยังรอด ไม่ตาย
เออร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ